สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน สวัสดีสวัสดีสวัสดีกันทุกคนนะคะ ช่อง YouTube นะคะ สวัสดีสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสวัสดีสวัสดีกันทุกคนนะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีสวัสดีกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ โอ้ย สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า สวัสดี สวัสดีกันนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้จะเล่านิทานนะคะเนาะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี สวัสดีกันทุกคนนะคะเนาะสวัสดีค่ะ นิทาน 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 นิทานจีนแล้วกันนะคะเนาะ นิทานจีนค่ะ มีครอบครัวหนึ่งค่ะ มีครอบครัวหนึ่ง แล้วมีลูกอ่ะ มีลูกผู้หญิงหนึ่งคนนะคะ มีลูกผู้หญิงหนึ่งคน นิทานนะคะ มีลูกผู้หญิงหนึ่งคน แล้วก็ลูกโดนขโมยไปนะคะ ขโมยไปตอน4 ขวบนะคะ4 ขวบ นั่นแหละ ขโมยไป4 ขวบ แล้วก็ มาอีก20 ปีอ่ะ20 กว่าปีนะคะมาเจอค่ะ มาเจอ <coughs> มาเจออยู่นะคะ มีหยกมีอะไรด้วยนะคะ มีหยกมีอะไรด้วยนะคะ มีหยกแบบทุกอย่างทุกสิ่งนะคะนะแหละ แล้วก็ผลตรวจเลือดเลือดอะไรก็ตรงตรงตรงหมดนะคะ แต่จะมีดาวร้ายค่ะ <laughs> มีดาวร้ายค่ะ มีดาวร้ายจับตัวนางเอกไปค่ะ พอจับตัวนางเอกไปเสร็จ พอจับตัวนางเอกไปแล้วก็ นางเอกก็ฉลาดนะคะ ไอ ผู้ชาย ผู้ร้ายนะคะ ผู้ร้ายนะคะนั่นแหละ ก็ นางเอกก็หลอกบอกว่า เธอปล่อยฉันไปสิเธอปล่อยฉันไป เดี๋ยวฉันจะ แต่งงานกับเธอ บอกฉันเป็นลูกสาวอ่ะ ลูกสาว ของประธานเนี่ย ฉันเป็นคนรวยพ่อฉันเป็นคนรวยอย่างงู้นอย่างนี้เธอปล่อยฉันไปสิ ถ้าไปถึงบ้านเดี๋ยวฉันจะ ทำอะไรเสร็จฉันจะแต่งงานกับเธอ ไม่ได้แต่งหรอกค่ะหลอกมาที่บ้านค่ะ พ่อเขาก็แจ้งตำรวจแล้วก็จับผู้หญิงคนที่จับนางเอกไปนะคะ ขังไว้ในห้องค่ะรอตำรวจมาจับค่ะ ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะ ไอ้ผู้หญิงคนตัวร้ายนะคะผู้หญิงคนตัวร้ายน่ะ ตัวร้ายนะ ไอ้นางเอกเป็นคนให้เลือดนะคะ ให้เลือดจนครบ7 ครั้งนะคะ นั่นแหละ ช่วยเหลือชีวิตให้จนครบ7 ครั้งนะคะนั่นแหละ ไอ้ตัวคนจับกับไอ้นี่คู่กันค่ะ ไอ้ผู้หญิง2 คนน่ะนะคะ จับนางเอกไปขังค่ะจับนางเอกไปขัง แล้วนางเอกมันฉลาดนะคะ นั่นแหละ ไอ้นี้ก็เลยแบบหลงก็ลมค่ะหลงก็ลม <laughs> หลงก็ลม หลงก็ลมว่าไอ้นั่น หลงก็ลมว่าจะได้แต่งงานกับลูกคนรวยค่ะนะ ใครหนอเข้ามาหนอ อ๋อหวัดดีหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ ตัว R นะคะตัว R ใช่ไหมนะ น้องอานะคะน้องอานะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทักทายนะคะสวัสดีสวัสดีนะคะ นั่นแหละ แล้วนางเอกก็หลอกมาที่บ้านค่ะ พ่อมันก็เรียกตำรวจมา แล้วพอมันเห็นนางเอกมาพ่อมันก็ดีใจนะกอดลูกใหญ่โน่นนี่นั่นว่าลูกมัน และไอ้นั้นก็อู้ยพยองเลยนะ ดาวร้ายผู้ชายค่ะดาวร้ายผู้ชายพยองเนี่ยนั่นแหละ แล้วผู้หญิงก็โดนขังไว้ในห้องก็รอตำรวจมาจับนะคะนั่นแหละ แต่พระเอกน่ะ พระเอกนะฮะ หลงรักน้องตัวเองค่ะมันเรื่องมันยังไม่คลี่คลายนะคะ ว่าพระเอกนี่ เป็นพี่จริงๆไหม เป็นพี่จริงๆหรือเปล่านะคะเนาะนั่นแหละ ใน5 นาที <laughs> ก็ว่าเป็นพี่จริงๆหรือเปล่านั่นแหละ ก็เลยไอ้นั้นเนี่ย ทีนี้ไอ้พระเอกก็จะไปเที่ยวรอบโลกอ่ะจะหนี เรื่องความรักนี่แหละรักน้องตัวเองค่ะแต่ไม่ใช่น้องตัวเองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ไม่รู้ใช่น้องหรือเปล่าหรือพระเอกจะเป็นบุตรบุญธรรมก็ไม่รู้นะคะนั่นแหละ พระเอกอาจจะเป็นบุตรบุญธรรมหรือเปล่าเขาเอามาเลี้ยงตอนเด็กๆหรือเปล่าก็ไม่รู้เรื่องนี้นะคะเนาะเรื่องมันยังไม่จบไปถึงไหนเลยค่ะป้าฟังไว้ถึงในตอนที่ว่า นางเอกก็ส่งไปเรียนเมืองนอกค่ะ2 ปีแล้วก็กลับมาก็ พระเอกก็บอกว่าเดี๋ยวจะคืนบริษัทให้ทุกสิ่งทุกอย่างอะไรอย่างนี้นะคะ ใครหนอเข้ามาเนาะ สวัสดีสวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดีนะคะ คุณโบบายคือตัว R ใช่ไหมคะเนาะใช่ไหม นั่นแหละสวัสดีค่ะป้าอ่านภาษาอังกฤษไม่เป็นนะคะเนาะ สวัสดีสวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดีกันทุกคนนะคะเนาะสวัสดีค่ะ นั่นแหละ แล้วก็ไอ้นั่น แล้วก็เลยว่าไอ้ พระเอกก็ มันรักน้องรักน้องค่ะมันก็เลยจะหนีไปเมืองนอกแล้วมันบอกว่า มันจะสอนงานให้นางเอกให้ครบเลยแล้วจะคืนบริษัทให้ ก็แสดงว่าพระเอกคงไม่ใช่ลูกของเขามันยังไม่เผยนะคะมันยังไม่เผยมานะคะนั่นแหละ ไอ้พระเอกก็สอนงานเนี่ยนางเอกนะคะ สอนงานและนางเอกน่ะ มันก็มี ความรักให้พี่ชายเหมือนกันนะคะพี่ชายสั่งอะไรก็เชื่อหมด สั่งไม่ให้กินเหล้าอะไรเงี้ยมันก็เชื่อแต่มันไปแอบกินเพื่อนน่ะเพื่อนพระเอกน่ะชวนกินมันก็เลยกิน พอกินพระเอกก็งอนนะไม่พูดด้วยอะไรด้วยเจ้านี้ก็วิ่งวิ่งวิ่งตามวิ่งตามพี่ชายตัวเองบอกว่าโกรธเหรอโกรธเหรอโกรธเหรอ ละครเรื่องนี้ก็ดีนะคะเนาะยังไม่รู้เลยก็ยังไม่รู้เลยว่าพระเอกเนี่ยเป็นลูกบุญธรรมหรือไม่นะคะนะอะไร แต่ถ้าพี่น้องจริงๆสายเลือดนะไม่มีหรอกไม่มีคิดอยากจะรักหรอกใช่ไหมเนาะ ก็รักอย่างพี่น้องอะรักแต่พระเอกเนี่ยมันคิดรักอย่างชู้สาวอะ คิดอยากรักอย่างชู้สาวนะคะอะไร สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้ามานะคะ ป้าสุวิมล ลีอมรสิริค่ะ สุวิมล ลีอมรสิรินะคะ กดไลค์ก็กดไลค์กดแชร์กันนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีสวัสดีสวัสดีกันทุกคนนะคะเนาะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีสวัสดีนะจ๊ะ สวัสดีสวัสดีค่ะเนี่ย <coughs> นั่นแหละ ป้าก็เลย ฟังไปฟังมาโอ้ได้8 นาทีค่ะเหลืออีก10 นาทีค่ะ นั่นแหละแล้วนางเอกนี่นะคะ ให้เลือดคนอื่นให้เลือดอีตัวนั้นไอตัวนั้นยังไม่สำนึกเลยนะคะ เขาให้เลือดจนตัวเองฟื้นฟูตัวเองได้แล้ว ก็ยังทำร้ายกับนางเอกอยู่ตลอดนะคะทำร้ายนางเอกอยู่ตลอดนั่นแหละ จับนางเอกไปเรียกค่าไถ่เอ่ยอะไรเอ่ยไปเรื่อยนะคะเนาะนั่นแหละ หวัดดีจ้าหวัดดีค่ะหวัดดีหวัดดีหวัดดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะนั่นแหละ ป้าก็เลย อันนี้แหละ ป้าก็เลยยังสงสัยอยู่พระเอกเนี่ยเป็นลูกเขาจริงๆหรือเปล่าเนาะนั่นแหละพระเอกเป็นลูกเขาจริงไหมนั่นแหละ ป้าก็ยังสงสัยสงสัย สงสัยสงสัยอยู่นะคะเนาะนั่นแหละ หวัดดีค่ะหวัดดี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 กันทุกคนนะคะเนาะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ9 นาที ได้10 นาทีแล้วค่ะ เหลืออีก8 นาทีค่ะ8 นาทีนะคะเพื่อนๆเนาะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะใครเนาะเข้ามาอีกนะใครนะคะ ใครนะคะโอเคค่ะขอบคุณ ขอบคุณค่ะทักทายทักทาย ป้าอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะคะเนาะ สวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดี สวัสดีสวัสดีกันทุกคนนะคะเนาะสวัสดีจ้า สวัสดีสวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดีเพื่อนๆจ้าสวัสดีค่ะ นั่นแหละ ป้าก็ เอานิทานมาเล่าดีกว่า สุ่มเสี่ยงค่ะ สุ่มเสี่ยงนะคะ พูดเรื่องชายแดนมากไม่ได้นะคะ ช่องของป้า TikTok อ่ะ TikTok อ่ะโดนระงับไป3ไปให้ป้าเปิดได้วันที่3นู่นให้ป้าเปิดไลฟ์สดได้วันที่3นะคะป้าคุยเรื่องชายแดนนั่นแหละ สงสัยจะผิดในตรงนั้นตรงผิดตรงผิดตรงที่เราพูดถึงชายแดนน่ะนะ มันอ่อนไหวใช่ไหมล่ะนั่นแหละเราก็จะไม่พูดต่อไปนะคะเรื่องการเมืองนะไม่เอาเนาะ ก็เล่านิทานแหละเล่านิทานแบบสนุกสนุกนั่นแหละ หานิทานมาเล่าอ่ะ ธรรมดาป้าฟังนิทานเล่านิทาน ข่าวไอ้พวกนั้นน่ะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่หรอก นั่นแหละ ต่อไปก็จะหานิทานมาคุยในช่องนะคะเนาะแหละ มันจะได้ไม่สุ่มเสี่ยงนะคะ11 นาที จะได้ไม่สุ่มเสี่ยงป้าไม่เคยเลยนะคะไม่เคยเลยนะ ตอนนี้ป้าทำได้50% 50% แล้วนะคะ 50% แล้วก็ได้ 35% ด้วยนะคะเนาะ นั่นแหละ ป้า พูดจริงคุยเรื่องในนั้นนะ คนดูไม่ work ค่ะคนดูไม่ work แต่คุยเรื่องนิทานเนี่ยสนุกนะคะเยอะนะคะ ตกลงป้าก็จะเอานิทานมาเล่านะคะนิทานพื้นบ้านบ้างอะไรอะไรพวกนี้นะคะเนาะมาเล่ากันนะคะ นั่นแหละป้าก็ตั้งหน้าตั้งตาหานิทานมาเล่าดีกว่านะคะเนาะเนี่ย เอานิทานมาเล่ากัน ไม่สนใจเรื่องไอ้นี้หรอก การบ้านการเมืองไม่เอาเนาะ วันนี้มันวันที่เท่าไหร่26โอ้ ระงับอาทิตย์หนึ่งเลยนะระงับอาทิตย์หนึ่งนะคะไม่เป็นไรค่ะระงับ อาทิตย์หนึ่งเราก็ไม่มีปัญหานะคะเนาะอะไร <coughs> แต่เราก็เสียเวลาเนี่ยถูกไหมล่ะเนาะ ก็ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรนะคะ ป้าก็ไม่รู้ว่า เราพูดเรื่องอะไรผิดแต่เราไม่เคยเอารูปของใครมาลงนะคะมีแต่รูปเจ้าของอะ รูปเจ้าของแล้วก็รูปกับข้าวนะคะ เหมือนลง YouTube นี่แหละค่ะเหมือนกันค่ะป้าไม่เคยเอาอะไรของคนอื่นเข้ามานะคะ แบบอะไรต่ออะไรไม่เคยเข้ามานะคะนั่นแหละ หวัดดีจ้าหวัดดีหวัดดีหวัดดีกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ หวัดดีนะคะสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ และ วันที่3วันที่3วันที่3ตอนเช้า ถ้างานวันที่3ตอนคืนนะคะ ตอนคืนแค่12โมงไปก็ นั่นนะไลฟ์สดได้นะคะเนาะ ป้าก็จะพยายามแหละ พยายามจะไม่ยุ่งเรื่องชายแดนนะคะเนาะมันอ่อนไหวใช่ไหมแหละ ป้าก็พูดไปคิดว่ามันไม่มีปัญหาใช่ไหมล่ะเนาะ ถ้ามีปัญหาเราก็จะจำไว้ไม่ไร อันนี้ ระงับตั้งแต่วันที่6 26 26 27 28 29 30ที่1ที่2ที่3อาทิตย์หนึ่งค่ะ อาทิตย์หนึ่งนะคะ อาทิตย์หนึ่งก็ไม่เป็นไรค่ะนะคะ เราก็จะไลฟ์แค่ เฟซบุ๊กกับ YouTube นะคะเนาะ TikTok ก็ไม่ได้ไลฟ์นะคะนะ แล้วก็โดนไปนะคะ แต่เราก็ลงคลิปให้เหมือนเดิมค่ะนะคะ ลงคลิปให้แต่ไม่ได้ไลฟ์สดเนาะ หวัดดีจ้าหวัดดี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 กันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีสวัสดีครับเพื่อน นั่นแหละป้าก็เล่านิทานจีนนะนิทานจีนนะคะ อันนั้นแหละ ป้ายังสงสัยอยู่ว่า นางเอกกับพระเอกเนี่ยเป็นพี่น้องกันจริงไหม แต่ทำไมมันมีความรู้สึกรักเหมือนกับหนุ่มสาว รักกันเหมือนหนุ่มสาวตั้งแต่เจอกันอะไรกันอย่างนี้นะคะเนาะ นั่นแหละ ป้าก็จะต้องฟังต่อนะคะ ถ้าลงไลฟ์เสร็จป้าก็จะฟังต่อนะคะ ตอนนี้15 นาทีค่ะ เหลืออีก3 นาทีค่ะ3 นาที3 นาทีก็นั่นแหละ คุยเรื่องนั่นแหละ คุยเรื่องนิทานไป นิทานจีนไปเรื่อยๆเนาะ แล้วไอ้สองคนนะที่จับนางเอกมานะคะ จับนางเอกมาก็โดนติดคุกทั้งคู่เลยค่ะ ผู้ร้ายทั้งคู่ ผู้ร้ายทั้งผู้หญิงผู้ชายค่ะ นั่นแหละ โดนทั้งคู่เลยค่ะนะคะนั่นแหละ ไอ้นางเอกก็ มันก็ เข้าหาพระเอกก็ไม่ค่อยสนิทค่ะ ไม่ค่อยสนิทนะคะ ไม่ค่อยสนิทกันนะคะ มันยังไงของมันก็ไม่รู้นะคะ เนาะอะไร แต่ป้าก็จะพยายามฟังนิทาน พื้นบ้านเนี่ยนิทานพื้นบ้านเนี่ย โอ้ป้าไลฟ์มาไลฟ์สดมานี่ เดือนที่3แล้วนะคะ ไม่เคยนะคะ เนี่ยเพิ่งมาวันนี้วันนี้นะคะนั่นแหละ วันนี้นะคะนั่นแหละ เขาไม่ให้ไลฟ์เลยค่ะนะคะ ให้ไปไลฟ์วันที่3นู่นนะคะ ที่3ก็ที่3เราไม่ว่าอะไรเนาะ ก็งดไปนะคะนั่นแหละ หวัดดีจ้าหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ16ค่ะ16 นาทีนะคะ เพื่อนๆเนาะ นั่นแหละ แล้วก็Facebook กับ YouTube นะคะเนาะ TikTok ก็เงียบไป TikTok ก็เงียบไปนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดีสวัสดีกันทุกคนนะคะเนาะ อะไร โอ้ยคน ป้ามันไม่เก่งไม่เก่งโซเชียลค่ะ ทำไปงูงูปลาปลาค่ะ พอมีอะไรติดขัดอย่างเงี้ย อะไรติดขัดนี้ป้าต้องวิ่งหาคนอื่นนะคะ <laughs> วิ่งหาคนอื่น วิ่งหาคนอื่นค่ะนะคะอะไร โอ้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว <laughs> หวัดดีจ้าหวัดดีหวัดดีหวัดดีกันทุกคนนะคะเนาะ อันนี้มีแต่ เข้ามาภาษาอังกฤษทั้งนั้นเลยนะคะ ภาษาอังกฤษป้าก็อ่านไม่ออกนะคะเนาะนั่นแหละภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกนะคะ นั่นแหละ หวัดดีจ้าหวัดดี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 กันทุกคนนะคะเนาะสวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีค่ะ อ้าว18แล้วนี่เผลอเผลอ 18 นาทีแล้วค่ะ ต้องจดจ่อแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะที่เข้ามานะคะ ป้าสุวิมลยินดีต้อนรับนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีนะคะ 25 แล้วค่ะนะคะ 31 นี่แหละ 44ถ้า 50 เมื่อไหร่ก็ป้าก็จะลงแล้ว 53 54 55 57 58 59 60 โอเค